ซ้ำจอมก้อยบ่น้อมื้อนี้ โอ้ขยุ่มเขาเรื่อยๆอยู่เนาะ ยุ่มเขาดีขึ้นเยอะ
แต่กินฮอดนิ้วนี่
มันเข้ามาประมาณเส้นหนึ่งแล้วเนาะ
แม่นแต่กินฮอดนิ้ว
แต่จริงๆฮอดนิ้วซี่
แม่นนิ้วซี้จนซีดนำ
ครับ มันเข้ามาก้อยหนึ่ง ก้อยหนึ่ง ดีขึ้นเรื่อย
แต่จังซั่นล่ะมันกว้างเนาะ
ขั้นไปเรื่อยๆแม่นบ่ครับ
มันสิ
เป็น
ไล่ได้พี่ล่ะไล่ได้พี่ไปหาป่าปัน จงใจ
เอาจบไปล้างอนามัยอยู่
ไปตัวไปซุมื้อ
บ่
แม่น
เขาก็ล้าง
หมอน้ำไม้ทวงอยู่เอา
เพิ่นเนี่ยเตี้ย
เออ
เขาก็ล้างให้คู่มือติ
บ่ทันเปิดเผยแม่นบ่
ล้างซุมื้อ บ่ ที่แต่ว่าเป็นหยังแม่คือมาล้างแผลโอ้ย
<laughs>
คันไปเห็นมาคือไปละอำเภอถามว่าแม่ไปเฮ็ดหยังมาว่าซั่นคือหัวอันกระตัดไปหยังอันเซลเนี่ยแม่คือฟูงไว้แถวว่าซั่น
เนี่ยมันสิมา นั่น
ก็เลยว่าบ่เฮ็ดหยังแล้วก็เที่ยวมาล้างแผลนำหมอจั่งซี้เลย <laughs> สี่หาเที่ย
แต่กี้มันสิติดอยู่กับนิ้วเลยแผลมันบัดนี้มันไปเข้าไปเป็นเส้นแล้วครับดีขึ้นไปเป็นเส้นเลย
ตะกี้ปากแผลอยู่พี่
อยู่นิ้วซี่
อยู่นี่สิ
ครับ คือ ก็ว่าเห็นทันตาก็ว่าได้เนาะดีขึ้นทันตา
ของหัวก็มาเนาะหัวก็ได้กินยา
4 อาทิตย์ พอบ้านนี่มากินข้าวเฮ็ดหยังกินเนาะยายเรายามมื้อแลงยามมื้อเช้าเฮ็ดหยังกินเนาะยายเอาเฮ็ดสู่ข่อยกินโลดจ้ะ
เนี่ยตะกี้เนี่ยตีนี่ตีไม่ได้นี่
ก่อน จริงได้
มันสิแข็งคือไปคือยังบ่มีจริงตัวเลย
คือยังบ่ตอบรับยังบ่ได้ติงได้หมด
มาเลย บ่ มันนี่จริงนะเมื่อทางนี้ก็รู้สึกแล้วนี่
ได้จำนวนวันอยู่ที่วันที่ได้ 27 วัน กับการช่วยเหลือของเรา นะครับแผลอาการก็ดีขึ้น ขนาดนี้ โครงการแบ่งปันตนปัญญา